คุณกำลังเข้าใจผิดมหันต์ถ้าคิดว่าการบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นแค่เรื่องตัวเลขน่าเบื่อ นี่คือความลับที่คนส่วนใหญ่พลาดไป และมันกำลังทำให้ชีวิตคุณเครียดโดยไม่รู้ตัว คนส่วนใหญ่เชื่อว่าการจดบันทึกเป็นแค่การเอาไว้เช็คว่าเงินเหลือเท่าไหร่ หรือเอาไว้จับผิดตัวเอง แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดครับ ความจริงคือการบันทึกรายรับรายจ่ายคือยาวิเศษที่ช่วยลดความเครียดและสร้างความมั่นคงทางใจอย่างที่คุณคาดไม่ถึง เคยไหมที่รู้สึกว่าเงินเดือนออกแล้วเงินหายไปไหนหมด ไม่รู้ว่าใช้อะไรไปบ้าง นั่นแหละครับ คือต้นตอความกังวล การได้เห็นภาพรวมทั้งหมดจะทำให้คุณรู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้ ไม่ใช่ปล่อยให้เงินควบคุมชีวิตคุณ คุณจะเริ่มมองเห็นพฤติกรรมการใช้จ่าย จุดไหนที่รั่วไหล จุดไหนที่ควรปรับปรุง และเมื่อคุณมีแผน คุณจะรู้สึกมั่นคงขึ้นทันที สรุปแล้วการบันทึกรายรับรายจ่ายไม่ใช่แค่สมุดบัญชี แต่มันคืออาวุธลับที่ช่วยให้จิตใจคุณสงบลง และสร้างรากฐานความมั่นคงทางการเงินให้แข็งแกร่งอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะครับ เคยลองบันทึกแล้วรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนี้ไหม หรือมีเทคนิคอะไรที่ทำให้การบันทึกรายจ่ายกลายเป็นเรื่องสนุกและได้ผล คอมเมนต์มาแชร์มุมมองกันได้เลย